ดีค่ะ นี่บ่ายนะคะ นี้บ่ายปกติกับ จะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะสำหรับนี้บ่ายนะจะมีปกติกับ วี ไอ พี นะคะ เราจะบอกไปในคลิปเดียวเลยนะคะ ปก เมื่อเช้า โอ้โห นี่นี่แบบ กระจายเลยนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มา นี้บ่ายปกนะคะ ไป หนึ่งห้าค่ะ ฝันหนึ่งนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปดนะคะ ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองห้านะคะ วิน อ่า หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะคะ วินหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะ เดี๋ยวเราจะมาเน้นให้นะคะ อันนี้คือสูตรที่สองนะ สูตรสองนะคะ สูตรสองนะ อ่ะ ไปตัวเดิมของเมื่อเช้าเลยค่ะ นี่แบบปกติสูตรสองนะ สูตรสองนะคะ ทุกคน สูตรสองนะ ศูนย์เจ็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะบอก วี ไอ พี ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะบอก วี ไอ พี ด้วยนะ นี่นะคะ ศูนย์เจ็ดอย่าลืมศูนย์หนึ่งนะ เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก สองห้า หนึ่งสี่นะคะ แล้วก็หนึ่งห้านะทุกคน อ่า นะคะ เน้น อ่า เน้นด้วย อย่าลืมเน้น อ่าฮะ นี่เลยนะคะ เน้นนะคะ อ่า ลืมเขียนว่าเน้น นี่ปากกานี่คือเน้นนะทุกคน ปากกาเหลืองเราหมด ยังไม่ได้ไปข้างนอก อ่า นี่นะคะ จะมีสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะ เน้นนะคะ เน้นนะ เน้นนะ นี่บ่ายนะคะ นี่บ่ายนะคะ นี่บ่ายสูตรหนึ่ง นี่บ่ายปกตินะคะ สูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะ นี่บ่ายปกติสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้แหละนะคะ ทุกคน ไป อ่า อันนี้ไป วี ไอ พี ค่ะ วี ไอ พี เมื่อเช้าเป็นยังไง เมื่อเช้าดูก่อนนะ หนึ่งสองศูนย์ห้าโอเค ป่ะ นี่ by วี ไอ พี ก็ไป อันนี้สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง จะมีสองสูตรนะคะ หุ้นของเรานะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ ห้าสี่ ห้าแปด เน้นนะคะ เน้น หนึ่งสอง หนึ่งห้า แล้วก็สองห้านะคะ อืม นะคะ ประมาณนี้เลยนะ อ่า นะคะ นะคะ ไปสูตรสอง สูตรสองนะคะ สูตรที่สองนะ ที่จริงวินรวมกันได้นะ มีสองห้าหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ แยกสูตรกัน แต่ทุกคนจะดู จะรู้เลยว่าเขารวมกันได้ เนี่ยค่ะ สองห้าหนึ่ง วินรวมกันได้เลยนะคะ อ่า เนี่ย แค่นี้เองนะ นี่นะ ก็เจาะไปก็หนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะคะ สองหนึ่ง อย่าลืมสองเจ็ดนะคะ สองห้า สองแปดนะคะ สองแปดแล้วอะไรดี แล้วก็ศูนย์ห้านะ อืม นี่เห็นไหม เน้นหนึ่งสอง หนึ่งห้าแล้วก็สองห้านะคะนี่แค่นี้เองนะทุกคนนี่นะคะ ไม่มีอะไรที่แตกต่างกันมากเลยนะคะสำหรับนี่วีนะปีรวมกันก็ได้นะคะแบบว่าสองห้าหนึ่งเนี่ย สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เน้นนะ นี่นะคะ อันนี้คือนินะคะนินะคะ นิของวันที่แปดนี่นะคะของวันนี้นะคะบ่ายนะ นี่นะคะนี่ประมาณอันนี้สูตรหนึ่งนะสูตรหนึ่งสูตรสองนิบ่ายนะคะนิบ่ายปกติเองนั่นเองนะคะนิบ่ายปกตินะคะเขาจะเราจะแยกกันคือปกติกับ วี ไอ พี ไง เห็นไหม ปกติกับ วี ไอ พี ปกติอันนี้คือปกตินะคะสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสองแล้วก็นี่คือ วี ไอ พี นะคะ นี่คือ วี ไอ พี อ่า นะคะนี่วันที่ แปดเดือนสิบสองนะวันศุกร์นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะนี่นะ นี่บ่ายเด้อ ขอให้โชคดีค่ะ